สุขสบายดี มาสูงป้อแม่ปี้น้องสุขคนสุขผู้เน่อ ข้าน้อยแม่นว่าอาจ๋ารย์นึ่ง อยู่สำนักฤๅษีปุตตะลากีเฮานี่เนาะ อันมื้อนี้โตข้อยก็ได้มาหลักอุบต่อเดป้อแม่ปี้น้องสุขคนว่า อันเจ้าปู่ตังหลักต่อข้อยว่า มนุษย์คนเฮานี่ ในวันไปหน้า ได้ไปเต้าโกรเอ เต้ากุนเดียวเนาะ เปิ้นว่านั้น อย่าเอาใจ๋เฮาไปผาดไว้ ไปเกี่ยวไว้ต่อใผ เปิ้นว่าเส้นตางตี้เฮาได้เตียวไปตังหน้านี่ บ่มีป้อแม่ บ่มีปี้น้อง บ่มีมิตรสหาย เปิ้นว่านั้น แม่นโตเฮาได้ไปเต้าผู้เดียวกุนเดียว ซ้ำว่าเฮาเอาใจ๋เฮานี่ผาดไว้ต่อใผ เกี่ยวไว้ต่อใผนี่ วันไปหน้าซ้ำเปิ้นเฮ็ดหายมา เฮ็ดเปียวมา นี่กุนตี้ตุ๊กนี่บ่แม่นใผ ก็แม่นโตเฮานั่นเลาะ ปอนั้นก็นา เส้นตางชีวิตเฮา ชะตาเฮา อย่าเกี่ยว อย่าผาดไว้ตี้ใผ คันว่าสูเจ้าบันพันกำลัดต่อหมอเจ้าปู่นั่น ก็ตี้เน็ตหื้อใจ๋ตุ๊ก ใจ๋ขะไปหนา คันว่าสูเจ้าเน็ตว่า คืออันกำลัดต่อเจ้าปู่นั่น ก็ตี้ได้ไปไปหนาบ่ตุ๊ก มันตี้ห้อย มันตี้เบา ไปปาหนา แม่งกุศล แม่งเวรกรรมเต้าอั้น ตี้งอ ตี้ติดโตหมู่ข้อยไปได้ ปอนั้นก็สูเจ้าก็ฟังกำเจ้าปู่นั่นเน่อ จะรู้สึกมีใจ๋สุขคนสุขผู้ สาธุ